สวัสดีครับผม Offcollector นะครับกับ
บางต่ายครับผม
ช้างน้อยนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะ ก็เป็นทีมงาน Offcollector ทั้งนั้นเลยวันนี้ต่ายมีโอกาสไปรื้อห้องมานะเว้ยต่ายจริงๆนะ
ครับ
วันนี้ผมจะพามาดูเสื้อของวง The Rolling Stone วันนี้นะครับผมพามาดูนะ จริงๆจะทำเป็นสอง อี พี นะต่าย
เป็นสอง อี พี
นี่เดี๋ยวผมได้แบ่ง อี พี อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้จะว่า อี พี สอง อย่างนี้ครับ วง Rolling Stone อย่างนี้คือสวยอยู่แล้ว พวกนี้มันเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับนี่ Rolling Stone อย่างเงี้ยนี่นะครับเป็น เจ็ดสิบ นะครับอันนี้มัน Grateful Dead นะเว้ยมาได้ไงวะเนี่ย
เห็นอันนี้มันสวยดีก็เลย
แต่ปีลึกนะปีลึกปีลึกอันนี้
ใช่
Grateful Dead นี่พวก เจ็ดสิบ
เออ
นะครับนี่ในปกติเราจะคุ้นชินกับ Rolling Stone ที่เป็นลายลิ้นอย่างนี้ใช่ไหมตายเนี่ย
ใช่ครับ
เก่าๆเลยเงี้ย Rolling Stone ปีเก่าแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึง Rolling Stone ที่โดดเด่นนะครับเป็น The วง The Rolling Stone ที่เป็นลายคลาสสิกเชื่อผมว่าทุกคนต้องเคยเห็นนะนายตายเคยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นของปลอมของจริงผมว่าเคยเห็นนะนี่ฮะเป็นทัวร์ปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ของวง The Rolling Stone นะครับคือตัวเนี้ยในหนังสือเนี่ยคือเขาแบบถ้าเป็นหนังสือวินเทจนะ
อืม
จะมีเล่มหนึ่งที่เป็นเล่มเล่มใหญ่ๆที่เขาเรียกว่าเล่มแรกๆของเสื้อยืดวินเทจที่ขายกันแบบจริงจังมากอ่ะมันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่มันบอกว่ามันแยกไว้ตรงหน้ากลางว่ามันมันมีลายหลังอยู่หลายแบบเพราะมันเป็นทัวร์ครั้งที่ยิ่งใหญ่ของ
อืมตรงกลาง โรลลิ่ง
ของ Rolling มากๆเลยก็คือเป็นตัวที่เป็นทัวร์ทั่วโลก World Tour สังเกตนะตัวนี้คือทัวร์แปดหนึ่งมันเป็นทัวร์ปีแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
มันยาวไปถึงปีแปดสองเลยสังเกตไหมตัวเนี้ยคือเป็นลายเดียวกันนี่ตัวนี้มันจะเป็นตัวแปดสองที่เป็นตัวทัวร์ยุโรปนะตาย
ใช่ครับ แปดหนึ่งแปดสอง แต่นี้ แต่นี้เป็นเป็นยุโรป
ใช่เป็นยุโรปเห็นไหมนี่แล้วลายหลังคนจะคนละลายนี่
อืม
มีหลายลายด้วยนะครับแล้วมีหลายทรงเสื้อนี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวแรกก่อนตายตัวนี้ตายตายก็ชอบเนี่ยแต่ก่อน
มีหลายแบบอืมแขนต่อ ชอบชอบตัวนี้ยังเก็บไว้เพียบเลย
เด็กอะไรมีกี่ตัวมีเยอะไหม
ก็สามสี่ตัว
นี่ทำไมตายถึงชอบตัวนี้อ่ะอธิบายอธิบายหน่อย
ผมว่ามัน มันคลาสสิกแล้วมันสวยอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์ของโรลลิ่งอ่ะครับเล่นแปดสิบอ่ะเราเห็นลายเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม
โรลลิ่งโรลลิ่งมันสวยอ่ะแล้วน่าเก็บอ่ะผมว่า
อย่างแรกนะสำหรับพี่นะพี่บอกเลยว่าตัวตัวมังกรเนี่ยในช่วงของเกล็ดมังกรนะเพื่อนๆลองดูที่เกล็ดมังกรนะเนี่ยผมไม่ดูในช่วงของเกล็ดมังกรและเรื่องของ detail เล็กๆน้อยๆของลายเนี่ยถือว่าสวยมากเลยนะและตาตายลองคิดดูนะเสื้อวงสมัยแต่ก่อนอ่ะมันชอบเป็นรูปสัตว์นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าไม่ค่อยมีมังกรนะ
อืมเป็นรูป ใช่ครับ
มังกรนี่ถือว่าสวยมากนะส่วนใหญ่มันจะเห็นเป็นรูปงูสิงโตอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่
นี่เป็นมังกรแล้วแบบลายสวยแล้วดูดิด้านล่างเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมนะหรือว่าเป็น culture ของสมัยแต่ก่อนเลยที่เขาชอบเป็นแบบระเบิดโดมอ่ะ
ระเบิดโดมระเบิดโดม
นะเขาเรียกพังโดมนะจริงๆแล้วพวก Mötley Crüe ก็มีพวก Mötley Crüe ที่พังโดมแม้แต่
ใช่ป่ะ
REO Speedwagon ที่เป็นลายโลโก้ทะลุโดมก็มีส่วนใหญ่เขาจะเป็นรูปเนี่ยพวกพวก stadium นะครับเป็นสถานที่จัดนะเช่นสนามกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดหรือเป็นพวกมาสคอตของวงนั้นๆเนี่ยเขาเรียกว่าทำลายทำลายพวก
ใช่
stadium เหยียบอยู่ข้างบนหรือว่าพังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นหลายวง Megadeth ก็มีนะได้
วงลงวงแรดวงมอลลี่ครัวอะไรนี่
พวกอ่าอย่างนี้อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นอีกเนื้อผ้าหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นอีกเนื้อผ้าหนึ่งที่เป็นรูปมังกรแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อผ้าแบบนี้จะแพงกว่านะเป็นเนื้อทรายแขนอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นเนื้อทรายสีเทาเนี่ยมันก็จะมีพวกแขนสีอื่นด้วยนะนี่เป็นสีกรมท่า
มีเนื้อผ้าอีก สีกรมสีดำสีแดง
สีแดง
สีแดง
สีเขียวมี
สีเขียวมี
เคยเห็นที่แปลกสุดคืออะไรรู้ไหมสีเหลืองกับสีขาวคือมันเป็นแขนสามส่วนแต่แม่งเป็นสีขาวเหมือนกับ body อ่ะเออก็แปลกดีนะนี่ครับสวยๆแต่แต่แบบนี้แพงกว่า
ใช่ใช่
เห็นไหมลายหลังก็จะมีหลายแบบอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้กับตัวนี้ก็คนละลายละหลังคนละลายแล้วนะเนี่ยนะ
คนละแบบ
คนละแบบแล้วนะนี่
ก็จะมีอันนี้ก็จะมีคนเห็นไหมอันนี้มีคนอันนี้ไม่มีคนใช่ป่ะ
เฮ้ย ไม่มีคนด้านล่างงั้นหลังเทียบกันนะ
มันก็จะมี
มีคนวิ่งหนีออกมาใช่ไหมบางอันมีคนวิ่งออกบางคนมีคนเดินเข้า
ใช่ ใช่บางอันมีฐานแตกบางอันฐานไม่แตก
ใช่มันก็จะมีหลากหลายแล้วแต่ลูกเล่นแล้วแต่เมืองที่ไป detail เล็กๆน้อยๆแตกต่างกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของราคาจะเป็นในเรื่องของเนื้อผ้ามากกว่า
เนื้อผ้าเนื้อผ้า
เนื้อผ้าความสวยความสมส่วนอะไรนี้มากกว่านะครับแต่อีกลายหนึ่งที่คล้ายๆกันแต่แตกต่างกันมาดูตัวนี้ต่ายนี่ตัวนี้ราคาสูงกว่าประมาณหนึ่งเท่าตัวใช่เรามีอีกนะเรามีอีกนะผมจะเก็บไว้เยอะนะพวกนี้เพราะว่าผมถือว่าเป็นหนึ่งลายที่คนที่สะสมเสื้อยืดวินเทจควรจะมีนะครับเพราะมันเป็นลายที่แบบเรียกว่าคลาสสิกเลย
ตัวนี้ จริงๆ จริง ผ้าขาว สวยมากว่ะ
นี่สังเกตเมื่อกี้ลายตาตายื่นยื่นใกล้ๆยื่นใกล้ๆยื่นใกล้ๆเห็นไหมเห็นไหมอย่างสองตัวนี้สังเกตไหมข้างล่างเนี่ยมันเป็นมันเป็นอ่าเป็นโลกนะครับเป็นลายรูปโลกซึ่งผมขอพูดนิดนึงนะต่ายตัวนี้นะปกติเนี่ยมันเป็นเสื้อที่ทัวร์ยุโรปนะส่วนใหญ่จะเป็นทัวร์อังกฤษนะนะส่วนใหญ่จะเป็นทัวร์อังกฤษนะต่ายเห็นไหมมันจะมีรูปของนาฬิกามีรูปอะไรด้วยนี้ด้วยใช่ไหม
เฮ้ย อยากได้จริงๆสวย เป็นโลก ทัวร์อังกฤษ นิวยอร์ก
แต่ตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อ made in ยู เอส เอ นะเพราะว่าเขาทำจากอเมริกาแล้วก็ไปขายในต่างประเทศ
ครับ ตามตารางทัวร์
ใช่ถ้าเป็นงาน เก้าสิบ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นเอาบล็อกสกรีนไปแล้วก็ซื้อเสื้อเท่านั้นแล้วก็สกรีนขาย
ไปทำที่ อ่าทำที่ประเทศนั้นที่ไปทัวร์
ใช่ แต่ตัวนี้ทำที่อเมริกาไปนะครับอย่างตัวนี้เห็นไหมก็เอาให้แปดสองนะครับแล้วก็จะมีไอ้ เจ เจ Band อะไรเนี่ยเป็นเป็นวงที่เป็น special guest มาด้วยเป็นเป็นแขกรับเชิญอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ รับเชิญรับเชิญนี่ ยู เค อังกฤษ
ใช่วง ยู เค นะครับแล้วก็
อันเนี้ยเป็นทัวร์หมด
ใช่รอตเตอร์ดัมรอตเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์
สวิตแลนด์
ฮันโนเวอร์เยอรมนีเบอร์ลินเยอรมนีเห็นไหมมีฝรั่งเศสนะสวีเดนเกรทบริเตนก็เป็นอังกฤษนะออสเตรียเวียนนานะโคโลนเยอรมนีด้วยนะเนี่ยฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีไม่ไม่มาไทยเลย
อิตาลี สเปน ไม่มีไทยเลย
<laughs> นะครับนี่ทรงเสื้ออีกอีกทรงหนึ่งเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าทรงทรงแขนต่อ
ต่อ
แขนต่อจะแพงกว่าแขนสามส่วนนะเพื่อนๆนะผมบอกน้องๆเลยนะ
มีอกต่อเลยไหมลายนี้
อกต่อก็มีเฮ้ยเราน่าจะมีด้วยนะ
รู้สึกจะมีด้วย
เราน่าจะมีแบบ
อันนั้นหายาก
เป็นเป็นทรงทรงเสื้อพวกนี้มันคือแฟชั่นเสื้อแบบยุคเก่านะครับมันเป็นแฟชั่นเสื้อของคนยุคเจ็ดสิบน่ะ
เจ็ดศูนย์
มันเป็นทรงเจ็ดสิบนะแต่ว่ามันเป็นแบบยังไม่เปลี่ยนถ่ายอ่ะก็คือมันจะเริ่มเปลี่ยนของแฟชั่นจริงๆเริ่มไม่ใส่เริ่มเริ่มไม่ค่อยมีทรงอย่างเงี้ยประมาณยุคประมาณแปดสิบแล้วนะแปดสิบแปดสี่ แปดห้าแล้วแต่ถ้าเป็นยุคเจ็ดสิบเนี่ยจะมีอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยแล้วก็ชายเสื้อเย็บตะเข็บเดี่ยวไม่มีข้างเหมือนเดิมนะครับเนี่ย แจ่มผมมีจริงๆผมมีอีกนะแต่ว่าผมน่าจะมีอกต่อด้วยนะไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับนี่สวยๆนี่นะครับตัวนี้โดยทั่วไปราคาจะแพงกว่าตัวนี้นะ ตัวทั่วไปราคาจะแพงกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับไม่นิดนึงหรอกเยอะอยู่นะต่าย
เยอะ
อ๋ออีกนิดนึงนะตัวนี้จะมีตอกปีอยู่ด้านล่างด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองอยู่ช่วงนี้ข้างล่างตรงนี้นะครับนี่ผมจะยื่นให้ดูนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับนี่คือรายรายละเอียดของเสื้อ ปึ๊บปึ๊บอ่าตรงนี้นะนี่สวยๆนะให้ได้ดูกันนะผมผมพยายามจะ ทำคลิปนะไม่บางทีก็ถ่าย insert บางทีก็ไม่ถ่ายนะเพราะว่าอันนี้มันถ่ายใกล้ๆผมก็พยายามจะยื่นให้ดูเลยจะได้ชัดๆไปเลยนะครับต่ายมีอะไรสวยๆไหม
นี่โคตรเลียวเลยไม่มีเลยหมดแล้ว
นี่อันนี้คือถ่ายแบบ real ๆนะวันนี้ก็เอามาถ่ายให้ดูสองคลิปนะเป็นวง The Rolling Stone ที่ควรจะมีนี่มีอีกตัวหนึ่งละเนี่ยคือเก็บไว้เยอะมากนะคือบางคนบอกว่าพี่ออฟทำไมมีเยอะจังเลย
ครับ แต่หลังหลังหลังมันจะไม่เหมือนกัน
เอาหลังไม่เหมือนโอ้โหไม่เหมือนจริงด้วยตัวนี้ก็ไม่เหมือนจริงด้วย
แต่ตัวนี้คือสภาพใหม่มาก
ใหม่มากนะครับ
อันนี้เราเก็บจริงๆนะ
เพื่อนๆอยากอยากอยากได้ไปเก็บก็บอกได้นะผมแบ่งให้ได้นะหลังคนละลายนะแต่ละลายแล้วแต่กัน
ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องซีเรียสนะลายหลังนะครับไม่ต้องซีเรียสมันเหมือนเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวต่อไป อี พี หน้าเดี๋ยวมาถ่ายคลิปนี้ให้ให้ได้ดูกันนี่นี่ Rolling Stone ปีลึกๆเดี๋ยวจะเอามามาถ่ายให้ได้ดูนะครับเอาคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนิดนึงตายตายขอขอขอไลค์หน่อยขอไลค์ให้หน่อย
ครับ อ่ะขอไลค์ขอสองพันไลค์พอ
ถ้าชอบ เท่าไหร่นะ
สองพัน
สองพันไลค์เลยเหรอ
เมื่อกี้พันเดียวอันนี้ขอสองพัน
เนาะ อ่ะยังไงเพื่อนๆคนไหนถ้าถูกใจนะครับใครชอบเสื้อวง
ครับ
Rolling Stone อย่างนี้นะต่ายนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจชอบเสื้อวง
ครับ
Rolling Stone แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ขอสักประมาณ สองพัน ไลค์นะแต่บางต่ายขอบางต่ายขอบางต่ายขอชอบได้ด้วยนะฮะคนนี้ปากหวานนะอ่ะขอ สองพัน ไลค์นะครับถ้าถ้ามีเราจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับเป็นกำลังใจ
สองพันล้านไป ครับเดี๋ยวหาแร่ๆมีแร่ๆเพียบเจ็ดห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
ใช่ ใช่มีอีกเยอะครับเดี๋ยวนี้ อี พี สองแล้วกันแยกไว้เป็นคลิปๆนะ
อ่าโอเค
Rolling อันนี้เจ็ดสิบนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายอ่ะประมาณนี้แล้วกันอันนี้อยากเก็บไว้ให้พี่ด้วยนะ
อืม
ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะขอ สองพัน ไลค์เดี๋ยวเรากลับมาอีกครับวันนี้ประมาณนี้อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะบ๊ายบายตาย มึงรีบลาลาแขกข้างชมปิดปิดคลิปก่อนบ๊ายบาย
เก็บของก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บายครับสวัสดีครับปึ๊บ